พูดไม่ได้เลยสัตว์
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับกันในเกม Minecraft กับแขกรับเชิญ
นายครับ
นายศูนย์ศูนย์ศูนย์โอเค
คนไทยครับ
เออ นั่นแหละเหมือนกัน
เริ่มกฎหมายเลย
เริ่มขุดไม้ด้วยการสร้างบ้าน
เออแดกไอ้เหี้ย ขุดพ่อไงเหี้ย
คุย ขวดตีนลูกคุยเอ้ยขวดตีน เรา
อืม เงียบๆมาหน่อย ขอโทษนะครับที่มีเสียงรบกวน หมามาหอนข้างๆ
มึงจะลงยูทูบ ไงฮะ
เออเงียบๆไปเหี้ย
มึงจะลงไง
ลองโลไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยโอ้มึงเข้าดิ
เดี๋ยวเราก็จะ อ่า ชวนแขกรับเชิญเราอีกคนหนึ่งนะครับ คุณ
เราด้วย
เฮ้ยอย่าโปดิ
อ่าก็ รอสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ
เฮ้ยโอมโปอ่ะ
โอมโอมออกมาไม่ไม่ไม่โปไม่ไม่โป
โอมอย่าโปดิ
กูไม่ทำร้ายใคร
มึงอย่าโปสัตว์
กูไม่ทำร้ายใคร
เฮ้ยมึงแตะโอมออกนะ
โอมอย่าโป
มึงอย่าโปดิโอม
ไอ้เหี้ยเป็น
ถ้ามึงโกงว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งก็โป
อ่าก็พอดีว่ามีคนหนึ่งในอ่าพวกเรานะครับ มีคนใช้โปร
มึงเห็นมึงก็โปรไอ้สัตว์
นะบุรุษนายนั้นก็
เฮ้ยโอมห้ามโปนะ
โอมนะครับ
ห้ามโปนะโอม
เออ
มึงมึงโกงเว้ยไอ้เหี้ยตบตายปะ
เขาก็ได้โกงเวลนะฮะ
ไอ้เหี้ยกูเลิกเล่นเลย
เวลเอ้าทำไม
มึงอย่าโปดิสั่งโกงไม่สนุกเลย
กูไม่ทำอะไรหรอก
มึงอย่าบินดิมึงความจริงอย่าบินนะ
กูจะไปไหน
มึงห้ามใช้ทุกอย่างเลยในโปอะ
โอเคนะฮะ
แป๊บนึงกูขุดไม้ก่อน
นี่ ก็จะเป็นโลกที่เรามาใช้ชีวิต อยู่กันกับคุณนายและก็ โอม อ้าวโอมทำไมไม่ใช้ชื่อ
ไม่อยากใช้
อ๋อ คลิปนี้จะทำไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ
เฮ้ยโอมช่องอะไรวะเอ้ยช่องอะไรวะ
แบตจะหมดแล้ว
ไอ้กะ
ช่องแคบมะลิมะละกา
เฮ้ยเอาดีๆ
กาจีหรือเปล่าเหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เอ้าเอ้าเดี๋ยวช่องโดนแบนนะหลง
แล้วมึงช่องอะไร
เออ เดี๋ยวก็รู้
พ่อมึงอยู่ไหนอ่ะอยู่ที่เดียวพวกกูปะเนี่ย
เออ เฮ้ยมันอยู่โลกเดียวกัน
อยู่ห้องเดียวกันอยู่ห้องเดียวกัน
โอมอยู่ไหนวะโอม โอมอยู่ไหนมึงบินอยู่อะ
ไม่ได้บิน
ตบไล่บินอยู่ปะเนี่ยไหน วิ่งมาแล้ว
ไม่ได้บินนะครับ
ไหนพวกมึงอยู่ไหน
ก็ เขา
มึงอยู่ในป่าใช่ปะโอมไปหา
กูเจอแล้วกูอยู่ข้างบนนะ
มึงบินเหรอ
กูเจอ ถ้ากูหาว่ามึงไม่เจออะ
อ่าก็
มึงเห็นชื่อมึงเห็นชื่อนี่ไอ้แอดปะ
อืม ไม่ต้องไปสนใจฮะ เราจะมา ขุดไม้กันต่อเลย
ใครเป็นหัวหน้าเซิร์ฟวะ
ไอ้
ผมผม
ไอ้คนที่ปักหมาย วันนี้อันดับแรกภารกิจแรกเราจะมาหาเพชรกันให้ได้ไอ้โอแม่งโปรยที่กูไม่เล่นเลย
อะไร อะไร
โปจังเลยมึงอะ
โปรนะครับก็ อืม มีคนโปร
งงเว้ยละ
มึงอะโป โปหัวแตก
ไอ้เหี้ยตายอยู่ไหน
โอเค นายได้เข้ามาเล่นอีกไหมนะ
เข้าดิจะเข้ามา
โอเค
เหี้ยอืมอืม
รอคนหนึ่งคนแป๊บหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยถ้าเล่นกับพวกนี้ก็ต้องทำใจนะเพราะว่าเสียงอาจจะมีการรบกวนจากปากหมาหลงคนที่หนึ่งนะฮะ คนที่สอง เฮียโอม คนที่สาม
ผมเข้ามาแล้วครับ
กระโดดถีบพี่นายนะ
ใครวะ
หาพวกมึงอยู่ไหน
ผมผมผม อยู่นี่อยู่นี่
อยากโดนเหรอ
โอมอย่าโปมึงลบของทิ้งหมดเลยนะโอม กูเตะตาย
อย่าไอ้หลง
มึงพูดเรื่องกูมา เราไม่เราไม่ได้แกล้งมึง
โอมตบอีโอมไปยี่มันเล่นแบบโอมมันกวนตีน
โอเคขอจบคลิปแค่นี้แหละไอ้เหี้ย